จ้า พาเข้าครัวอีกแล้วจ้า คนมาเค็ดแนวกินเนาะ ชอบทำอะไรกินเอง ทำกินเองอร่อยกว่า แล้วก็ได้เยอะรสได้รสชาติตามที่ต้องการ มื้อนี้ก็ผัดกะเพราจ้ะ ผัดกะเพราหมูกรอบ หมูกรอบก็ไม่ต้องทำจ้ะ ซื้อแคบหมูมา ซื้อแคบหมูมาแล้วก็ มาปรุงเอาเองแค่นี้เอง เก็บกะเพราหลังบ้าน เครื่องปรุงก็ รสดีน้ำมันหอยผงชูรสจ้ะ น้ำตาลจ้ะ แค่นี้เองจ้า ปรุงเครื่องก่อนนะคะเนี่ย อยากได้สีสันก็เติม ซีอิ๊วดำลงไปนิดนึง ปกติจะไม่ใส่เลยค่ะ เพื่อเป็นการเพิ่มสีสันเนาะ แค่นี้เองจ้า นี่ กะเพราของเรา หมูกรอบของเราจ้ะ หั่นเป็น ซื้อแคบหมูมาสี่สิบบาท ถุงละสิบบาทนะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ โคเลโคเลแป๊บเดียว เดี๋ยวเราจะราดข้าวเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะราดข้าวเป็นกะเพราถาดเลยจ้า เดี๋ยวขยับกล้องแป๊บนึง นี่จ้ะ กะเพราของเราง่ายๆ อันนี้ชิ้นใหญ่เกินไม่ต้องเอาเยอะ นี่ กะเพราถาดของเรา พอดีลูกชายกินเยอะก็เลยจัดเป็นถาด กะเพราหมูกรอบง่ายๆจ้ะ ทำได้จากแคบหมูจ้ะ แคบหมูถุงละสิบบาทจ้ะ ทำเสร็จแล้วกินเลยนะคะ เพราะว่า เอาไว้นานมันจะไม่กรอบจ้า อืม อร่อย เติมด้วยไข่ดาวสักหน่อยจ้ะ ไข่ดาว <laughs> ไข่ดาวนี่เราจะทอดไว้ก่อนนะคะ เด็กๆเขากินเยอะก็เลยทำเยอะ ประมาณนี้นะคะ กะเพรา ถาดไข่ดาวจ้ะ หมูกรอบไข่ดาว แซ่บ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 